ตรงแถวนี้ก็เป็น
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายที่ซอยชุมชนหลวงพ่อโต
วัดบางพลีใหญ่ใน บางพลีสมุทรปราการ นี่มีสองแถวนะเห็นไหมมาสองแถวได้นะ
อืม
เมกาบางนาบิ๊กซีบางพลี
เลี้ยวซ้ายที่ซอยชุมชนหลวงพ่อโตแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เนี่ย ไปตาม จี พี เอส นะคะทุกคน นี่ก็มีรถเข้าไปอยู่หรอก็มีที่จอดอยู่แล้วแหละ
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยเหรอ หรือไงวะ
เออ มีที่จอดไหมอ่ะ ถามคุณลุง
มันมีที่จอดไหมครับ ที่
จอดรถล่ะ
อ่า
ต้องไปจอดที่จอดรถแล้วเขามีรถรับส่งฟรีครับ
อ๋อ
อ๋อ เออเข้ามาก็จะมีที่จอดจริงด้วย
อ๋อ
คุณลุงบอกยี่สิบสามสิบไร่จอดไปเลย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนั่งรถรับส่งออกไป
ไปทางไหน ทางไหนดี รถอยู่ตรงไหนวะ
อ๋อต้องนั่งรอตรงนี้นี่รถรับส่งอยู่นี่เห็นไหม
ครับ
รอรถรับส่งมีรถรับส่งฟรีนะ
อ๋อตอนนี้กำลังเทพื้นเนาะ
รถกอล์ฟ
ใกล้จะเรียบร้อยแล้วเทพื้นก็โอเค อ่าเราเราเราถนนถนนใกล้เสร็จหรือยังหน้าวัดเนี่ยผมยังไม่ได้ผ่านเลยเช้า เสร็จแล้วเหรอ โอ้โหระทึกกระทึกทึกโอเคขอบคุณครับป้าสวัสดีครับขอบคุณครับ
เออ <laughs>
แข็งแรงจ้ะ ถึงแล้วครับผม
ดีมาก ยอดบริจาคไปยี่สิบบาท ขอบคุณค่ะ ข้ามไปวัดบางพลีใหญ่ใน
รถไปก่อนรถไปก่อน
ใช่
อ้าวไป
มีของขายเครื่องสังฆทานก็มีเนาะเสื้อผ้าก็มี
ไปสวยมาดูก่อนได้นะคะ แวะก่อนได้จ้า
ตลาดโบราณทางไหนคะ
เดินตรงเข้าไปได้เลยค่ะเดินตรงไปเดี๋ยว
ค่ะขอบคุณค่ะ เออ ของขายตลอดทาง เหมือนเราเดินผ่านนี่ห้องน้ำเข้าไหม เออเข้าห้องน้ำก่อน ปิดกล้องแป๊บ ก็ เดี๋ยวเราไปเที่ยวในตลาดโบราณบางพลีเนาะ อยู่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ถึงแล้วตลาด โบราณบางพลี อืม คนเยอะจัง
กระท้อนหกสิบค่ะ กระท้อนสดใช้น้ำเกลือค่ะเลือกได้เลยค่ะ
โอ้โห มาทางขวา คนเยอะจังเลยอ่ะ
ว่าไม่อยู่ในอยู่ที่กระเป๋า
<laughs>
ว่าหายใหญ่เลย ว่าล่วงหาย
นี่ กี่ปีแล้วเนี่ย ตลาดโบราณบางพลี สองพันสี่ร้อย อันนี้อุ้ยร้อยหกสิบเจ็ดปีเนอะ โอ้สุดยอดเลยอะ ยินดีต้อนรับ
ร้อยหกสิบเจ็ดเลยเหรอ
เออ ตลาดสวยๆ พื้นก็เป็นไม้ตลอด เนี่ย หายากเนาะตลาดพื้นไม้เนี่ย
น้ำนิ่งด้วย
ไหน
น้ำนิ่งมีอะไร
ไหลลึก
เฮ้
<laughs> บ้าบอ มีแค่ไหนนี่ปลาสวาย อ๋อตรงนี้ให้อาหารปลาได้ ยี่สิบบาท
ให้อาหารปลาปะล่ะ
มีสังเออ มีสังฆทาน
โยนให้อาหารปลาปะ
ตอนนี้ให้อาหารเราก่อนหิวแล้ว โอ้สวยมากเลยอ่ะ
เผื่อสัมภเวสีออกไปจะซื้อ สัมภเวสีมันเยอะไหมอ่ะ
โอ้ ไงล่ะกลิ่นหอมด้วย หอมธูป เออ สุดยอดเลยอ่ะบรรยากาศ มีลมด้วยนะ ลมเข้ามาจากริมน้ำ
ลองเย็น
อืม เลิศ สุดยอด เลิศมากเลยทุกคน ดีงาม ข้าวเหนียวปิ้ง <laughs> อ้วนตับเลยอ่ะ ซื้ออะไรซื้อเลยนะบ้าบิ่น น่ากินอ่ะ ขนมเบื้อง ขนมเบื้องสามสิบ
ออกมาค่อยแวะซื้อ
เออ เดี๋ยวเราซื้อขาออก
มีทางออกอีกทางทางเดียวเอง
อ๋อน้ำปลาหวาน เออ ได้อารมณ์โบราณจริง อืม พื้นไม้ ประตูเหล็ก
อุ้ย
ทองม้วน ขนมไข่ขนมเปี๊ยะ
อุ้ย
อุ้ยอีกแล้วขนมชั้น
อุ้ย
<laughs> หม้อไหถ้วยจานกระทงกระทะ
กลับเยอะมาก
ครกด้วย โต๊ะหมู่บูชา
เจอแล้ว
โบราณจริงเห็นไหม
กูเจอลูกเหม็นแล้วยี่สิบบาท
ไหนจะซื้อไง
เออ ข้างล่าง
<laughs> โบราณจริงใช้ลูกเหม็นด้วย <laughs> ปิ่นโต ทุกคน
ถ้าจับถ้าจับเขาก็ต้องไปจับคนอื่นด้วยมันก็บอกหมดเลยว่าขอทานคนอื่นอยู่ตรงไหน
อ่าอ่า
แต่ตอนนี้ก็
<laughs> เขาเป็นทางเดินเล็กๆเป็นทางเดินไม้
น่าซื้อไปแบบ
โอ่งพลาสติก ตะกงตะเกียง โอ้คนเยอะเนาะข้างใน
อันนี้ก็มีอะไร
บ้านเรือนเก่าๆ พัชรศรี กะละแม <laughs> เดี๋ยวดูขาออกค่ะ <laughs> คุณลุงบอกอร่อยนะจ๊ะคุณลุงน่ารักมาก ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวหมู หอมมาก
กินได้หมด
นี่ทองม้วนสด
เห็นแล้วแต่เดินเข้ามา
อ๋อเหรอ
ร้าน
ขนมบ้าบิน ยี่สิบเอง
ใช่
ถูกด้วย
เอาปะ
เอาไหม
ดีไหม
เอาดิ
เอาอะไร
เอาไปสองอันก็สแกนให้
เลือกได้เลยนะคะพี่
อ่ะเลือกสองสีเลยปะ
สองสีเลย
สีนะคะ
สองสี
สองสี ฝั่งละสี อยากแม่ค้าอยากขาย
สแกนนะครับ
ใช่ค่ะสี่สิบ
ทำไมขายถูกจังยี่สิบเอง
บ้าบินก็อร่อยนะคะ
อืม
ก็ยังบอกว่าลูกค้าสองสามอันห้าสิบเดี๋ยวนี้ไม่ได้แต่เมื่อก่อนได้นะ
อ๋อ ยี่สิบก็ถูกแล้วเนอะ
ค่ะ
อยากขึ้นเหมือนกันพี่แต่ว่าเอาราคานี้พอ
มาสองอันนะ
แบบนี้แล้วอ่ะ
สองอันอ้าวสแกนไปยี่สิบเองเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
ได้
ว่าจะคุย
เคยขายแบบนี้แล้วไม่รู้จะขายแพงกว่านี้ได้ไง
ตลาดปิดกี่โมงอะคะ
เขาขายสี่สิบเนาะ
ปิดก็คนหมดอะค่ะสองสามโมงสามโมงนี่แหละ
อ๋อ
ของสดไหมจ้ายี่สิบจ้า
อีกยี่สิบค่ะ <laughs> คุณค่ะ
ครับ
<laughs> มัวแต่คุยจะโกงเขาซะแล้ว
กูก็ดูอยู่
<laughs>
ยี่สิบเองเอาสองอันสองสีเลย
เราก็ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนเราไม่เคยมา มะยมเชื่อม ยี่สิบบาทโอ้ยี่สิบเยอะมากเลย ส่วนใหญ่จะยี่สิบ
อืม
เลิศ ข้างในก็จะเงียบๆนิดนึง โอ้ข้างในคนเยอะของเยอะล่ะ
อืม
เดินไปเรื่อยนะทุกคนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าสุดตรงไหน หายากมากนะประตูไม้บ้านแบบนี้
เดี๋ยวก่อนนะกูจะเสี่ยงโชคแล้ว
อะไรอ่ะ
เสี่ยงโชคเลขห้องของมึง
<laughs>
ว่ามาแน่
คนเยอะมากเลยข้างใน
ไปมันจะเยอะมาก
เสื้อผงเสื้อผ้าโบราณมากชุดไทย ใส่ชุดไทยแล้วเดินตลาดนี้คือย้อนยุคเลยนะ
อืม ใส่ชุดไทยเดินตลาดนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กระโดดลงน้ำ
อ้าวทำไมล่ะ
ของหายาก
ก๋วยเตี๋ยวเรือโทษค่ะ น่ากินจัง
อืมมึงลองคิดดูดิจะมีสักกี่คนใส่ชุดไทยกระโดดน้ำไม่มี
บ้าบอ
มึงต้องลอง
บ้าไปแล้ว
บ้างเป็นบางวันบางวันคืออันนี้จะไม่ได้มีว่าหยุด ถาวรนะหยุดบางคนอาจส่วนใหญ่เป็น
แล้วเขียนป้ายไว้ด้วยนะเขียนป้ายไว้บนหัว YouTube ค่ะ YouTube ค่ะ
หาร้านได้ยัง
นะ
อยากนั่งร้านไหนบอกนะหิวไหม
บางทีคาอ๋อนี่คาเฟ่
เออคาเฟ่ เก๋ๆโบราณ บางพลีคาเฟ่หอมกาแฟปะล่ะ
กินกาแฟแล้วมันจะแบบตาค้าง
เออเนาะกินไปแล้ว
เออกินไปแล้ว
นี่กาแฟสด
ถ้านั่งชิวๆนะ
อืม
ร้านนี้ก็สวย
อันนี้เราเน้นข้างซ้ายเนอะเดี๋ยวออกขวาเนอะ
เอออันนี้ข้างซ้าย
เดี๋ยวจะได้ไม่งง แต่ข้างขวาร้านสวยมากเลยทุกคนอยากดูเดี๋ยวดูตอนขากลับนะ
ได้สามร้อยสี่สิบบาท
ขนมครก ขนมเปี๊ยะบ้าบิ่น
แฟนสดสามห้าฮัลโหล
เนอะ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บโบราณด้วยไม่ใช่ก๋วยจั๊บธรรมดานะโบราณด้วย
อันนั้นเตี๋ยวไข่
ขนมถ้วยอ่ะ
เตี๋ยวไข่
ขนมถ้วยอีกแล้วอ่ะ
อืม นี่
กะละแมกระยาสารท
นี่
น่ากินอ่ะ
ไข่ไก่ต้องพูด
จะพูดทำไมล่ะไข่ไก่ที่ไหนก็มี
ก็เห็นพูดมาตั้งแต่หัว
เออ เริ่มจะอารมณ์ไม่ดีแล้วนะ <laughs> ข้าวมันไก่
อากาศร้อน
ข้าวมันไก่
อ๋อ
มีที่นั่งริมน้ำด้วย ไหม
น่าสน
เอาไหมไปกินข้าวมันไก่ก็ได้
เข้าไปกัน
หิวเหมือนกัน มีริมน้ำด้วย เอาอะไรเอ่ย
สักครู่ข้าวมันไก่หมดแล้ว
เอาเหรอตา
อ๋อเหรอ
เออมีหมูเต้นอย่างเดียว
อ๋อ
อ๋ออดกินเลย ข้าวมันไก่หมดทุกคนอด อืม ร้านเยอะจังเลย
น่าจะเหลือแต่ก๋วยเตี๋ยว
นี่เย็นตาโฟ
อืม
เย็นตาโฟไหม
มีเก้งมีเก้งอีมั้ย
อะไรลูก
ไม่มีนะน่าจะไม่มี ตรงนี้สุดแล้วเหรอคะ
มันมีทางเดียว
อันนี้สุดแล้วเหรอคะ
ใช่มั้งคะไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
น่าจะใช่
ลองไปดูเนาะ
ถ้าสุดแล้วก็เดินกลับ
เขาก็มี
อ๋อ ซ้ายมือคือตลาดโบราณ ป้ายไหมเนี่ย
ทางออก อ๋อมีฝั่งนู้นด้วยเหรอ
อ๋อมีฝั่งนู้นด้วยเออของกินต้องฝั่ง
ไปดูสิไปดูสิ โอ้เป็นแบบนี้นี่เอง ทุกคนสวยมากเลยอ่ะ เป็นสามแยก
อ๋อ
สวยมากเลย
ไอ้ที่ว่าจะมีงานคือ
ที่วัด
วัดนู่นเหรอหรือว่า
ที่วัด
ทางเข้า
ตรงนี้ก็มีของกิน น่าจะต้องเดินออก
นั่นเหรอ
เออ มีปงมีปลานะจ๊ะทุกคนของกินมีแล้วตรงเนี้ย
มีอะไรบ้าง
มียำมีก๋วยเตี๋ยวไข่ก๋วยเตี๋ยวหมูใส่ไข่อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไข่ มีอาหารตามสั่ง
ประมาณนั้น
ปิดตัว
ก๋วยจั๊บ ตามสั่งไม่ค่อยเห็นน่ะ
ลองเดิน ลองเดินไปให้สุดไหม
มาทางนี้
เดี๋ยวไปเรื่อย
<laughs> สวยอยู่นะ นี่
ของโบราณข้างของมีขายนะครับพี่ติดกะทิโบราณครับ
อุ้ยติม
นะครับ
ติมกะทิโบราณ
นี่ครับพี่ดูไม่เป็นไรหรือจะถ่ายลุงไปช่วยลุงไปออกไหนก็ได้นี่ครับให้ดูก่อนซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องเกรงใจเลยครับ
อ๋ อ น่ากินเอาไหมแก้ร้อน
ของโบราณจริงๆตรงนี้
ๆลองก็ได้
หาตลาดน้ำเนี่ยที่เนี่ยมี
เอาจับควักตัง ถ้วยเท่าไหร่คะ
ถ้วยละยี่สิบบาทนะพี่
เอาสองถ้วยตังใจ สุดยอดเลยอ่ะ
พี่จะทานตรงนู้นอีกเจ้าหนึ่งก็อร่อยนะในในเนี่ยมี
ในนี่เหรอ
อ่าอร่อยมากเลยบอกที่วัดสู้ไม่ได้นะบอก
ข้างในไปอีกลึกไหมคะ
อะไรฮะ
ข้างในไปอีกลึกไหม
พี่เดินให้สุดตรงนี้แล้วถ้าพี่ไม่ข้ามบิ๊กซีไปนะพี่กลับทางเก่าหรือถ้าจะออกขวาไปก็ไปอำเภออำเภอออกบางนาตราดได้หมด
อ๋อ อ๋อ
แบงค์ห้าสิบหรือแบงค์ร้อย
ร้อย คุณบอกเดินเข้าไปข้างในทะลุบางบางเอออะไรนะบิ๊กซีได้เนาะ ร้องเพลงเพราะมาก <laughs> แล้วกินไอติมคุณลุง
ซื้อน้ำซื้ออะไร คุณ คุณลุงให้พรมาด้วย
เออ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองกูก็รับไหว้ใหญ่เลย
<laughs> สาธุค่ะ
ยกมือไหว้แล้วกูก็ไหว้กลับ ตอบไปกับตอบกลับไปวัดเช่นกันนะครับลุง
อืมไอติมอร่อยอยู่นะ ไอติมแบบว่า เนื้อไม่ได้ละเอียดบ้างอ่ะชาวบ้านชาวบ้านอ่ะ
อืม คนที่นี่เขานิสัยดีนะ
เนาะ
อืม ดูแล้วไม่วุ่นวาย
อืม เรือหางยาว อืม ศูนย์แสดงศิลปวัฒนธรรมตลาดโบราณบางพลี
ไหนไหนอยู่ไหน อยู่ตรงไหนอะลูก
ฝั่งนี้มีของกินอีก ข้างในนู่น มีที่นั่ง อร่อยไหมไอติมอ่ะ
อร่อยไม่หวานไป
เนาะหอม
กำลังดี
ดีงาม
ลูกกูเท่ไหม
เอ้ย
<laughs>
บ้าบอ
ชมกูหน่อยสิ
เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อ ขากลับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวบนสะพานนู้นดีกว่า
เออ
ไป เดินกลับไปทางเดิม บรรยากาศดีมากเลยทุกคน เหมือนเราอยู่ในละครย้อนยุค นี่เนาะ ตามหลังมา เดินขึ้นบนสะพานไปดูวิวกันเนาะ บางพลีวิถีถิ่นวิถีไทย
แต่ของน้องปุ้ย
อืม ริมน้ำ ตรงนู้นจะมีเรือที่ทำเป็นสะพานต่อกันเนาะเห็นป่ะ
ฮะ
เขาเอาเรือมาต่อกันเป็นสะพาน ข้ามไปฝั่งนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีมั้งที่คุณลุงบอก
กดอยู่จังได้ยัง
อืม ศาลตายายศาลเจ้าพ่อ นี่เนาะ สวยงามมากวิวนี่ทางตลาดที่เราเดินมาตอนแรก
อืม
ศูนย์แสดงศิลปวัฒนธรรมตลาดโบราณบางพลีตำบลบางพลี เนาะนี่ก็ยังมีคนมาร้องพงร้องเพลงแสดงแสดงมีของขายนะ สวยงามมากเลยบรรยากาศดีมาก ไป ตลอดกลั่นนะจ๊ะ เออ กับทางเดิมคนละฝั่ง ยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่นี่ส่วนใหญ่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะ ขาหมู มีหมอดูด้วย ไม่แน่ใจว่าจะได้ร้านนั่งกินอะไรหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวดูก่อน เออ กลิ่นกาแฟหอมมาก สุด
สามถุงห้าสิบเลยจ้ะขนมไหมคะ
สามห้าสิบ
ค่ะน้ำเย็นๆสิบบาทจะสิบเท้ายันหัวเข่าอ่ะ ขนมไหมคะ บวมเลยบวมแบบบวมเป่ง แล้วแบบเจ็บเจ็บน้อยนอนนอนแล้วเหมือน
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู อืม นันยาง
ทั้งนั้นเลย
ห่านคู่ <laughs> คลาสสิกมากทุกคน เดินไปเรื่อยๆเนาะ ขาออก อืม กง กะละแม ร้านเก่าๆป้ายเก่าๆ คลาสสิกดีงาม หา
เลขแววมาเข้ามาในหู
<laughs> นี่ก็จะหาแต่เลข
คุณยายบอกห้าศูนย์
<laughs>
ก็เลยซื้อห้าศูนย์
คุณยายรู้อายุฉันได้ยังไง บวก บวกไปอีกหนึ่งอายุฉันเลย กรอบรูป
มันนี้น่าจะออกกลาง
สิบบาท ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
เนี่ยเขียน ทำที่คาดผมก็ได้ จากคุณไหมคะยี่สิบบาทเลยค่ะ ที่คาดผมอร่อยลืมหัว
อืม คนเข้ามาเรื่อยๆเนาะ ไม่เงียบเหงานะจ๊ะบอกเลย ที่นวด กะละแมคุณลุง สุดยอดเลยทุกคนบรรยากาศ โบราณโบราณ ดูถาด อืม ก็จะออกไปข้างนอกแล้วประมาณนี้เนาะตลาดโบราณบางพลีหรือตลาดน้ำโบราณบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย
มาเที่ยวกันได้มันโบราณ
ใช่เปิดทุกวันแต่เสาร์อาทิตย์จะคนเยอะ เช้าถึงเย็น ข้างนอกจะสุดแล้วดูไปให้สุดแล้วกัน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
อ่าอีกนิดนึง น่ากิน คนเข้ามาเยอะมาก เออ มาไม่หยุด
มีสามแปดสี่รับด้วยไหมคะ สามแปดสี่อันนี้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูทุกร้านเลย
หม้อแกงไหมคะ
ไปถามตึกนั้นก่อนว่า
อืม
คนนั้นนะที่ออกข่าวตกไปน้ำน้ำเน่า หมอติดเชื้อเลย ตลาดโบราณจะเข้าไปเหรอ